สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติม UC PUBG Mobile เติมถูกเติมไวปลอดภัย 100% นะครับ และที่สำคัญคือคุ้มมากๆเลยนะครับผมคิมมีร้านมาแนะนำนะครับผมนั่นคือร้าน Richman Shop นะครับผมก็ใช้เพียงแค่เลข ID และชื่อตัวละครในการเติมนะครับ เพียงแค่แอดไลน์ Richman Shop นะครับผมอย่าลืมใส่แอดนำหน้าด้วยนะครับ เดี๋ยวจะหาไม่เจอนะ เดี๋ยวยังไงคิมจะทิ้งลิงก์เติมเกมไว้ใต้คลิปนะครับ และเดี๋ยวก่อนนะครับผมขออัปเดตกันหน่อยนะครับผมทาง Richman Shop นะครับผมมีโปรโมชั่นอัปเดตนะครับผมใครเคยเติมแล้วเนี่ยเติมอีกได้ใหม่นะครับผมเป็นโปรที่คุ้มมากๆเลยนะครับได้ UC แบบจุใจมากเลยนะครับอย่าลืมไปอุดหนุนกันด้วยนะครับ
9 8 7
โหอย่างโล่ง
มาแล้วตีหูดับ ตีหูดับ
ทอมสันทั้งเกมเหรอครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปให้อยู่นะทอมสัน เล่นไปได้แล้ว
สองตี
เห็นเขาบอกว่า
สองตี
อัตราลั่นกระสุนไวขึ้นใส่สโคปได้
เมื่อไหร่กิมไก่ ตอนนี้เลยอัน
บูทแคมบูทแคม
แคมพี่บูทแคม
เฮ้ยตีหนึ่งตีหนึ่ง
สองตี้อย่างน้อย
ตีหนึ่งชนเราตีหนึ่งชนเราตีหนึ่งชนเรา
ไม่ชนไม่ชนมันเลี้ยวไปโกดังแล้วหรือเปล่า
ยังไงก็ไหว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 
ไหวดิพี่มีปืนก็พี่มีบาลาจันพี่มีบาลาจัน
ยังไงก็ไหวพี่ยังไงก็ไหว
สวยครับ
เจ็บมากพี่กดดังขวา
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
สวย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 ยังไงก็สวย
แป๊บหนึ่งพี่ฟาร์มอยู่พี่ฟาร์มอยู่พี่ฟาร์มอยู่
สวยน็อกซ้ายน็อกซ้ายซ้ายน็อกผิด
พี่พร้อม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 
เฮ้ยเขาหาย สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า โอ้
Watch out!
เฮ้ยไปดิไปดิเขาบวกกันไปดิไปดิไปดิ
อย่าไปอย่างนั้นคิมซ้ายขวาไม่หมดอย่าไปอย่างนั้น
เอาเหรอ
ไม่นะ ซ้ายขวาไม่หมดใช่
ตอดหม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 ด
ไม่หมดอ่ะพี่ยังน็อกอยู่นะ
ในบ้านคิมในบ้านคิมในบ้านคิมตึกคิมตึกคิมตึกคิม
เอ้า คน ละตี้เหรอ คนละตี้เหรอ
ใช่มันมีสองตี้พี่มันมีสองตี้
เอาชิบหายแล้ว
กำลังสามกำลังสาม
เขาดักอยู่ขวา หลายเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเราเปิดแป๊บ
พี่ปรับไปให้
ยูฮูปุ่ม
โดนยังไงก็โดนสวยครับเป็นไงล่ะ
ช่วยด้วย หมดครับ
สวยครับ
อืม
โหดเกินโหดเกินโหดเกิน แล้วยังไงกันเนี่ย
โหดเกินครับ
ไม่พี่มีอีกที่หนึ่ง
โหดเกินไม่ไหวแล้ว
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้
มีอีกที่หนึ่งเหรอครับโอ้โหกูเหนื่อยแล้วครับ
ใช่
วนขวาไปไหม
อะไรวะเนี่ย พี่ พี่
ไปไปกำลังไปกำลัง
อ๋อ
ว่า
ไป
โอ้โหดูดิพอตัวเองอะเรียกอะพี่เสียงหลงเลยดูของคนอื่นเขาเรียกอะแม่งไม่มา
ตอนแรกผมเอาของไม่ได้
<laughs>
โอ้โห
ความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงได้
มาดอมา
อยู่ซ้ายมืออยู่ซ้ายมือ
โอ
เหมือนผมจะโดนดักค้นหนึ่งละ
ส่วนเขียวมี4 เม็ด4 เม็ดเม็ด
มานี่เอาที่พี่มาเอาที่พี่มาเอาที่พี่อยู่ไหน
โอ้พี่เบิ้มนี่แบบสายเปย์เนี่ย ไหนอะ
เขาเป็นอย่างนี้เยอะแล้วนะ
พี่ใจดีอยู่แล้วพี่ไม่เหมือนเอ็กซิเคต
แล้วผู้หญิงเขาก็เปย์อย่างนี้แหละพี่เบิ้มอ่ะ
ไม่อะผมรักแฟนคนเดียวครับ
อืม
อ๋อใช่เหรอ
ใช่ครับ
ใครวะใครยืนตรงเมื่อกี้วะ พี่บอล
อะไรวะ ไหนไหนคนไหน
ไหนอะ
แถวนี้เลยพี่สองคนผมได้ยินเสียงแถวนี้เลย
ไหนวะ
อุ๊ยเดี๋ยวกูมาเอาคูณ6กันแล้วกัน นี่
เอ้า
บอท
อย่าบอกนะพี่นุ่นแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะมั่วแล้วอันนี้คืออันนี้นะ
ไม่นะมันมีคนหนึ่งที่แบบวิ่งวิ่งเหมือนคนเลยจริง
อันนี้น่าจะมั่วแล้ว
จริงนะ ตอนพี่ยิงเขาโดดด้วย
บอทมันก็กระโดดได้
ไม่เห็นกระโดดได้
บักเนินยิงให้หน่อย สวย
ใจเล่นหน่อย กินไก่กินไก่ ตีคุณภาพไหมไม่ครับแค่ผมคนเดียวครับที่คุณภาพ
ช่วงนี้ KKC หาย ใช่ KC stream กลางวัน เปล่า
เคซีเขาไปเช้าแล้ว
เออใช่ครับคน อื่นนะคนอื่นเขาคุณภาพดีครับเอสเกตคนเดียวครับคุณภาพแย่ครับผมทุกคน
ว่าจริง
เฮ้ย
ผมหายไม่เจออีกแล้วอ่ะ
สวยงาม
นี่หรือเปล่าเนี่ย
M4 อ่ะหายไม่เจออีกแล้ว
สวัสดีครับคุณสำรวยคุณเขียนสวัสดีครับ
คนนะพี่
คอมเมนต์ได้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ stream มาชั่วโมงกว่าแล้ว
ไม่
ไม่
พอว่ะมันจะพอว่ะ
เฮ้ย DBS อีกแล้วเล่นดีไหมเล่นดีไหมพอเลิก
stream นานดูมู่หลานยัง ดูไปยังไม่ถึงครึ่งเรื่องนะครับผมดูถึงตอนที่มันขี่ม้าแล้วก็ต้องไปธุระเลยต้องออกจากโรงกระทันหันครับผมปล่อยแฟนนั่งดูคนเดียวครับ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
เขาว่าดันมาแล้วพี่เบิ้ม
อ๋อ
นี่ช่วยคิมฉีกขวาไปเดี๋ยวเขา
ได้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 
ฉีกขวาไกลอะแล้วเขาจะวิ่งตรงมาซ้ายเราแบบยิง
ไอ้ตรงนี้มีหมวกสาม
ข้างเขาได้
Watch out!
มาแล้ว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 
ผมไปแล้วนะ ขึ้นแล้วนะ
เอาขึ้นตรงเลยเหรอ
ใช่ใช่
เฮียเดี๋ยวคิมเข้าข้างหลังให้
ยังไงก็ทัน
ใส่ตัวอยู่แล้ว
อืม
เอาระเบิด
โอ้ยโอ้ย AKS นี่หว่า
เอาระเบิดปลาพี่เบิ้มหน่อยครับ
เฮ้ยเอ้ย
อุ้ยซ้ายมือพี่
เฮ้ย
โอ้โห
น็อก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 
น็อกน็อกไอ้บอลก็น็อก
ครับ <laughs> บนน็อกเหรอ
เราจะวิ่งเลย
หน้าผมมีหน้าผม เจ็บมากเจ็บมากมีแต่เจ็บมาก
เห็นน็อกสอง
ตรงไหนวะหินไหน
โอ้ย
สวยครับ
หินไหนมา
สวยงามสวยงาม
ฮู้ โหดจริง
เกิน
เดี๋ยวพี่ชุบแบบนึง
ๆอ้าวพี่บอลล้มเหรอ
อืมวิ่งตรงๆวิ่งตรงๆมาเลย
เออ เรียก32มาด้วยครับ32ไม่รู้เหมือนกันครับ
เฮ้ยมีอีกมีอีกมีอีก
นานๆมั้ง
เอาบอทเหรอ
บอท
เดี๋ยวอีกกล่องหายไปไหน
โพสามป่ะพี่ยิงป่ะตรงเนี้ยนี่กล่องอยู่นี่ป่ะมีแต่เอเคอะ
ใช่ใช่เขาหลบพิมพ์แล้วก็ไปฮะแบบหลบฝั่งพี่ปาล์มพอดี แม็กดำกล่องไหนมีบ้างนะ
ใช่
ไม่มีเลย
แม็กดำ
ไม่แย่นะเอาชนะหลังใช่โอ้ในที่แบบสี่คนผมโสดคนเดียวอะ
นี่
คนอื่นเขาแบบ อย่างวาเขาแบบ
เดี๋ยวนะอะไร
งุบงิบ
<laughs> อะไร
น้อยๆอย่างเงี้ยมีแต่แบบไม่ยอมบอกอะไรเงี้ยแต่ผมแบบโสดสนิท
อืม
ใช่เหรอวะ
พี่เบิ้มก็มีเมียแล้วเคเซก็มีเมียแล้วมีแต่ผมคนเดียวนั่นแหละครับยังโสดอยู่
ไม่อยากพูดเลยว่ะ
ไม่เข้าใจเลยว่ะ
เอาปาไม่มีแฟนเหรอ
ปาไม่มีแต่เคเซมี
เอาปาไม่มี เอาไม่ไปปาอ่ะปาไม่มีแฟนเหรอ
ปาไหน
ปามเนี้ยปามนี้น่ะปามหน้าหมีเนี่ย
ปาไหน
ตามนั้นพี่
ปาหมีน้อยเหรอปาหมีน้อยไม่มี
สมหน้า
สมน้าเฉย
<laughs>
เลยวะ
ตีเมื่อกี้แม่งเกเรว่ะยิงประตูพังเลย
พี่จะไปไหนอ่ะพาราไดเขาดันมาแล้วไม่ใช่เหรอไหนกลับไหม
ใช่เปล่ากลับ
ใช่ใช่น่าจะพาราไดซ์
ใช่เมื่อกี้ตี้พาราได
โอ้ยโคตรร้อนเลยแพด 90 เฟรมร้อนจัดร้อนจัดเลย
ได้10 คิวนะครับ อุ้ยยากอยู่นะ อันนี้ผมแบบยิงไม่ค่อยโดนอ่ะ
พี่ปาล์มเล่น90หรือว่าเล่น60
60 60 ไม่เก้า
เอาเหรอ 90
เห็นไหมไอ้บอลบอกแล้วโทรศัพท์พวกเราอะปรับไม่ได้
อย่างร้อน หน้าจอมันไม่ถึงพี่มือถือ
ว่าปรับเงี้ยดีแล้วไอ้เหี้ยร้อนเกินกูเห็นตาม
ใช่ใช่
X2 บอกอยู่บอกร้อน
เนี่ยอย่าง คือตอนอย่างร้อนคืออย่างร้อนเลยตอนนี้คือร้อนเลยคือจับ
ร้อนมาก
โอ้ยไม่ต้องปรับขนาดนั้นก็ได้พี่แค่60 เฟรมก็โอเคแล้วจริง
คือแบบแตะข้างหลัง iPad นี่คือแบบทอดไข่ได้เลย
พี่อยากได้ 800เฟรมอะ
ได้100 เฟรมอ่ะพี่ต้องรอหน่อยอ่ะ
ไม่หน่อยน่าจะนานอยู่ ไอ้บอล 12น่าจะปรับได้อยู่แหละ
นี่ อะไรนะการ์ดจอตัวใหม่อะไรนะที่เขา330อะไรมะ
อืม
RTX S B L โอ้โห
เฮ้ยไอเกมคาบาวโมบายออกยังวะ
ไม่เอาไม่เล่นไม่ชอบเล่นเกม Pay to Win ไม่มีตังค์เติมอะไรเงี้ย
สวัสดีครับ
ก็โปรโมท
ไม่เอาไม่เอา Pay to Win กูไม่ชอบอะไรเงี้ยกูไม่มีตังค์เติมกูสู้เขาไม่ได้
สวัสดีคุณผม
นี่ขนาดไม่มีตังค์เติมนะเนี่ย
คุณคิม
PUBG MOBILE นี่คือแบบ
นานมากที่ไม่เข้ามาดู
หลาเชียวชุด
สวัสดีครับ
หลาอะไรไอบอลนู่นฟาโลเวล6อะ
ยินดีต้อนรับกลับเนี่ยนะ <laughs> ต้องกลับมาดูแล้วจริง
อันนี้ก็เกินไปฟาโลวอนแบบกินตังค์จัด
ตอนแรกอะ พี่มีชุดฟาโลอะพี่ได้เท่าไหร่วะพี่มีอยู่1,000พี่ก็คิดอยู่พี่จะแลกอะไรดีวะถ้าเกิดแลกฟาโลเวล1มันไม่สวยไงก็เลยเอามัมมี่มาแทน เพราะถ้าเกิดได้ฟาโลมาปุ๊บเราก็จะอยากอัปเกรดเราก็ต้องเสียตังค์ต่อฉะนั้นเราจะหยุดไปแค่นี้
ผมอยากได้มากเลยอ่ะชุดมัมมี่อ่ะมันมา3-4 รอบแล้วนี่
เราต้องไปให้สุด
ใช่ใช่ใช่ ปาล์มนี่เป็นอะไรมัมมี่มาเนี่ย
อืมเป็นหมีนั่นแหละดีแล้ว
มัมมี่ return อย่าเป็นมัมมี่เลย
แต่ในชุดมัมมี่
เป็นหมีจะดีแล้ว
หมีนี่แหละสาวชอบ
อืม
ใช่เนี่ยเวลาที่แบบเวลาแบบว่าที่สาวก็จะบอกว่าน้องๆมาดูชุดหมีที่ห้องพี่เปล่า
อืม
มันเป็นแผน
หมีพี่มีทั้ง
อะไรครับเนี่ย
หมีใหญ่แล้วก็หมีเล็ก
หมายถึงชุดหมีในเกม
ดูสิมีทั้ง
PUBG Mobile นะ
ใช่นั่นแหละ
หมีขาวหมีน้ำตาล
เออมีน้ำตานี่แสดงว่าเป็นแบบเป็นหมีแถวเอเชีย
ประมาณนั้นประมาณนั้น
อะไรวะเนี่ย
ถ้าเกิดเป็นหมีขาวนี่แถวยุโรป
ถ้าหมีดำอะพี่
เฮ้ยหมีขาวนี่มันคือหมีกะทิหมีกะทิ
อ๋ อ
ถ้าหมีดำอะ
อ๋อมีกะทิโอ้โหเอ้ยมีดำมาแล้วอันนั้นแถวแอฟริกา
เฮ้ยบนเขามีบนเขามีบนเขามี
เฮ้ยคน
ดีนะผมแม่
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
ดีนะผมเก่งอ่ะบอกเลย
บอลขึ้นเลยพี่บอลขึ้นเลย
น้องน้อยตัวนึง
โอ้ยโอ้ยสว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 ยโห
หมดครับหมดครับหมดครับ อุ้ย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  อะไร
โอ้เดี๋ยวนะมองไปทันพอดี
ว้าว เอาทุบทำไมทุบทำไมครับ
ตาหน้าทีมนี้ขอแบบจอห์นวิกทั้งเกมได้ไหมโอ้โหตายแล้ว
ปืนพกเหรอ
เป็นจอห์นถ้าเกิดเปิดบล็อกทั้งเกมคงไม่ได้เป็นจอห์นวิกอะครับน่าจะเป็นหมาจอห์นวิกแทน
นี่พี่เบิ้มมีคามีคามีคา
อะไรขนาดนั้น
ไหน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 
นี่กล่องนี้เอาคูณหกไปด้วยอะคิมเล่นคูณสี่
มีพี่มีแล้ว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 เอาเลย
เอาเหรอ
เอา
ปั๊มเอ้ยเอาเลยคิม
ขอ
โอเค
เอาคูณหกมาดีกว่า
สวัสดีบ้างไม่เห็นหน้านาน
อ่ะ
หมูสักวันหนึ่งนะ
เดี๋ยวนี่
แล้วใครไม่มีใครทิ้งอันนี้ให้พี่เลยวะ
อ๋อ
ลูกทอง
คูณสี่คิมไปไหนวะ คูณสี่หาย
ไอ้ดอกข้างหน้าพี่120
อ๋ออยู่นี่อยู่นี่
มีคุณสามาคิม
ไม่เมื่อกี้คูณสี่อยู่ไหนอะ
เกือบตายเพราะหมีใช่พี่เบิ้มแหละเล่าเรื่องหมีมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีสมาธิ
ชอบปะดิโถ
ใครใครใครชอบหมี
ไม่ก็แค่หมีไงคิด
ใช่ใครๆก็
ดูดิ
อะไร
ชอบหมี
คิดอะไรทะลึ่ง
เอ
หมีไง
อ
อะไร
หมี
ก็หมายถึงหมีพี่
ก็หมีอิส
ใช่
อะไรวะ
เออหมีไงก็บอกว่าหมีก็คือหมี
อืม
ผมไปเอาไอ้ดอกแล้วนะตกไหนวะเนี่ยท่านี้ไปไหนแล้ววะเนี่ยอ๋อนี่ไงเจอแล้ว
ไอยอสเต็ปเขาดีมากเลยนะ
ซ้ายขวาซ้ายขวาหน้าหลัง
อือหือ
พี่ทำสูตรพี่ทำสูตร
ทำอะไรอ่ะอ๋อวิ่งไป airdrop อะไร
ใช่พี่
ระวังนะเปิดจุดแล้วนะใช่เดี๋ยวจะอยู่อย่างอยู่ห่างๆอย่างห่วง
ยังไงก็ไม่โดนอ่ะพี่บอกเลย เฮ้ย
ๆ
สะดุ้งเลย
โอ้ยโอ้ยหมีดุ้งหมีดุ้งเลยอ่ะ
กำลัง กำลังเลงอยู่เลยว่าจะเอาอะไรดี
หมีดุ้งเลยลงไปดอกหนึ่งหมีดุ้งเลยอ่ะ
ที่มันมีเข็มฉีดยาเหลือ
เขาบอกดึกแล้ว 18
ไม่
เอาเปล่า
บวกได้
เอาพี่ไม่ใช่ไม่เอา
ไม่18บวกเขาคุยเรื่องหมีกัน
ไม่เอา ไม่หมีจริงๆหมีไงพี่ภาษาอังกฤษคือ bear
เยีย
หมีเป็นสัตว์ในสปีชีส์ bear is a b l a c b a l
เฮ้ยเฮ้ย flare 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 กัน flare กันยิงหน่อยดิ
มันหมีอะไรอะพี่หมีอะไรอะ
เนี่ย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 ยิงหน่อยดิ
หมีแบร์นะ
ไปในไปนานเปล่า
แบร์หมี
อืม
เออ bear แปลว่าหมีไง
แบร์หมีอะนะ
หมีแถบหนาวจะมีขนเยอะหน่อยใช่ครับหมีขนปุย <laughs> มีขนปุยก็แนะนะครับแสดงว่าหนาวครับถ้าเกิดหมีแถบร้อนัจะ
<laughs> สวัสดีคร บคิมเฟสโดนแฮ็กตัวละครก็โดนแฮ็กเสียดายมากไม่รู้จะเอาคืนยังไงดีไม่รู้ช่วยคนไหน
เกลี้ยงๆเลย จะแบบหมีไม่มีขนมีไร้ขน
ทุกคนกำลังดูอะไรวะ
คือถ้าเฟซโดนแฮ็กแล้วแบบรหัส
ตอนเนี้ย
อ๋อ
<laughs>
แล้วแบบรหัสเกมมันโดนแฮ็กด้วยใช่ปะ
รหัสหมี
ใช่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 ดิ
เขาจะแฮกเฟซแล้วเขาก็ไปผูกกับไอ้นี่เว้ยเข้าเกมแล้วเขาไปผูกกับพวก Gmail พวกอะไรของเขาอะ
มีคนโดนอ่ะ
ซื้อ
Facebook ก็ยังเข้าได้
มันแก้ยังไงอะ
เรียวมี6แรม4 รอม 128เล่นพับจีลื่นไหมถาม
แก้ไม่ได้
แก้ไม่ได้ครับ
รู้หน่อยครับ อันนี้ผมไม่รู้
มีบาง
ต้องปั้นใหม่
เลยครับ
คนที่แก้ได้แต่ไม่รู้ว่าใคร
แล้วอะ
ต้องถามคนใช้
แก้ได้
Android ครับ
มันน่าจะยากอยู่นะแต่ว่าแบบ
ห
<laughs> ทำใจ
มีต่างชาติขนจะขาวๆอุยๆคนขาวๆเนี่ยมันหมีแก่ป่ะครับน่าจะหมีแก่นะครับคนที่กลัวมาคุยเรื่องหมีกันเลยวะเนี่ย
Realme 6i ตัวแรม4 ROM 108 ลื่นไหมครับ
เขารู้ได้ยังไงแต่ว่าเขาแบบเคยไปเห็นมี
ไม่รู้เหมือนกันนะครับ
แล้ว
เห็นหมีเห็นหมีต้องเข้าห้องน้ำไปล้างแล้วจริงๆอ่ะ
ลองโพสต์ถามในกลุ่ม PUBG ดูนะคิมไม่รู้เหมือนกัน
มีดำประกายงอกอะนะ
เดี๋ยวนะอันนี้คือมีในพับจีเหรอ
สบายดีสวัสดีครับคุณ
ไม่ใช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 ่ถ้าเกิดเห็นหมีต้องเข้าห้องน้ำล้างแล้ว
อ่านว่าไงอ่ะ คุณปู่เหรอ
ตกลงใช่หรือไม่ใช่
PAU
ใช่ใช่นั่นแหละเออก็ปาบอกเห็น
ปู่
เขาวงการ
หมีถ้าเห็นหมี แสดงว่าสกปรก
คุณปู่
ว่าไปทำอะไรตรงนั้น
หน่วยสอดแนมครับสอดแนมสอดแนม
สอดแหนมสอดแหนม
เฮ้ยพี่หิวเหรอ
เอ้ยพี่ไปกับคิมดีกว่าพี่อยากไปกับปาล์มเดี๋ยวพี่ตาย
<laughs>
ผมมี100 นัดนะยังไงก็ไม่ตายผมบอกเลย
เย่เย่เย่
กะตั้งแต่ไปหน้าจะบูตแคมป์อะต้องโดนสักนัดเหรอวะ
นู่นอดีตขึ้นฟ้านี่ไงใช้นี่ไงแบบสอนแบบพี่เบิ้มสอนเขาวก่อนอะสเปรย์100
เฮ้ย
นัดอะ
อ๋อเออเออเออใช่แบบพี่ดิ
ใช่สูตรนั้นอะ สุดยอดเลยนะ
อืม
คิมลองแล้วอะ iPad ตกหน้าจอเกือบแตก
โอ้ถ้าเกิดว่าเป็น
เฮ้ยมันกระตุกนะทำไมผมกระตุกอ่ะ
ถ้าเกิดเป็นเมาส์นี่แบบลากยันพื้นเลย
มีคนนะเนี่ย
<laughs> ไหนอะไรอะไรไม่มีอ๋อคุยเรื่องหมีกันนะครับผมหมีแอฟริกาหมีเอเชียหมียุโรปหมีนู่นอะ
ใช่ครับใช่ครับ มียุโรปครับใช่
มี
โอ้ยหมีแอฟริกานี่แสดงว่าต้องใหญ่แน่ๆเลยตัวยิ่งตัว
ครับถ้าเกิดมี
มี
ใหญ่ใช่ไหม
มีทุกหมีอะ
ไม่ใช่ไม่บีแอฟริกาตัวดำ
อืม
เออใช่มันต้องตัวใหญ่แน่ๆเลย
ต้องเปิดแฟลชส่องถึงจะมองเห็น
เรียว 6i ไม่แนะนำครับ คิมไม่รู้เหมือนกัน
แต่ละคนใช้ iPhone หมดเลย4 คน <laughs> ไม่รู้เรื่อง Android เลยสักนิด
ใช่ใช่ใช่
iPhone อะไรผมใช้ iPad
นั่นแหละจะเอาใช่ปะอ่ะไอหมี
<laughs>
โอ้เห็นไหมช่องผมบอกว่าพี่เบิ้มลามก
ผมไม่ได้ลามกครับผมพูดถึงหมีอ่ะหมีในสวนผีในสวนสัตว์อ่ะคุณไม่เคยเห็นหมีกันเลยครับถ้าเกิดไม่เคยเห็นหมีอะดีแล้วครับถ้าเกิดเคยเห็นหมีแต่ว่าสกปรก
ทุกคนก็ดูเอาแล้วกัน เกี่ยวอะไรวะเนี่ย
อะไรครับเนี่ย
เกี่ยวอะไรวะ
คุณลองฝวนคุณลองฝวนดูสิ
เฮ้ยหมีนี่
ไอ้บนนี้มันไอ้นี่ได้ไหมเนี่ยมันโดดกันได้ไหมไม่ได้
เด็กๆชอบ
เออ
วะไม่ได้จริงเหรอขึ้นหลังคานี้ไม่ได้จริงเหรอ
ไม่ได้ไม่ได้แต่ถ้าขึ้นได้โกงเลย
ปาล์ม
จริงเหรอ
อยากขึ้นมาเพื่อมาระเบิดให้ปาล์มเด้งขึ้นไป
เจอตอนซูมครับ
เฮ้ยยิง flare เรียกไหม
เด็กๆชอบหมีนะเว้ย
มันไม่ขนาดนั้นไม่ขนาดนั้น
ยิง flare เรียกเปล่าจะเล่นมุมไหนจะยิง flare เรียก
เอามุม 35 องศา
เด็กๆชอบหมีนะเว้ย
เดี๋ยวเรารอวงประกบแป๊บ
35 องศา
มีมอเตอร์ไซค์จอดมีมอเตอร์ไซค์จอด
คนนั้นน่ะนอนอยู่ข้างมอไซค์พี่
ใช่ไหนแล้วไม่เจอใครสักคน
จอดเลย
อย่าไปเข้าใกล้มอไซค์นะ
อย่างเงี้ยเลยวงอยู่ที่เรา
ตรงนี้เลยเหรอเอาตรงนี้เลยเหรอ
ไปครับ อย่างเงี้ยเลยคนมันหายไปแปลกนี่
เฮ้ยเราพักเรื่องหมีกันบ้างดีกว่าตอนนี้เรา
ใช่
พักเรื่องหมีกันบ้างดีกว่าครับ
เราตั้งใจเล่นกันดีกว่า
พักก่อน ใช่ครับ ตั้งใจเล่นหมีนะ
<laughs> นี่ไง
นี่ไง
เป็นคนบอกเป็นคนบอกเป็นคนบอกพักอะ
ทุกคนก็ดูดิว่าพี่เบิ้มเปลี่ยนตาเป็นยังไง
แต่ว่าไม่จบเอง
เรื่องหมีหมีอะนะ
เขาต้องนอนสักที่หนึ่งอ่ะผมว่านะ
เขาก็นอนเล่นที่บ้านเขาที่เขาไม่นอนแถวนี้หรอก
ใช่หรือเปล่า
นอน
ต้องมี flare gun ลงมาด้วยล่ะคน
มันคือตัวล่อ
เดี๋ยวบ้านแล้วบอกว่า
พากระโพกอ้อมหลังมาสุย headshot กล่องนี้มี AW แล้วพี่เห็นยี่ห้ออยู่
ใช่เหรอ
ที่ใต้ตูด
เห็นยี่ห้อด้วยเหรอ
ใช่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 เนี่ยมันเขียนมาอยู่ตรงเนี้ยตรงแผ่นไม้ข้างซ้ายแผ่นที่สองเขียนว่า
อ๋อ
AW แน่นอนนะจ๊ะ
ใช่พี่มันเขียนคำว่ามันมีคำว่าหมีด้วย
อ๋อ นี่ ตรงนี้
Marked a location.
ผมโดน
เฮ้ยมีสไนด้วย
เข้าบ้านไปแล้วเข้า
Marked a
ระวังเด้อ
บ้านไปแล้ว
location.
โอ้โหมันตกอยู่นอกวงทำจังใดนี่
ไหน
ในกระท่อมในกระท่อม
มี AW
ทำไม
ในกระท่อม
Marked a
M24 สองนัดไม่
ไหม
location.
น็อกวะ
มี AW ไหม
เจ็บมาก
อยากได้คูณหกอย่างครับ
เนี่ย AW นี่ไงพี่บอกแล้วมันมีจริงๆเห็นไหม
โอ้ย เอ้ย AW ตกเอ้ยเอ้ย อยากได้คูณหกอย่างครับ
ถ้าคิมให้พี่นะบอกเลยโบ๊ะโบ๊ะเลยอ่ะ
เอามาเอาดิ มานี่มานี่มานี่
นี่ เห็นไหมน้องเป็นคนมีน้ำใจไม่เหมือนคนใส่ชุดหมี
เห็นหมีก็มา
ทีนี้ใส่กินที่สุด
ใช่ใช่ตรงใต้กล่องมันเขียนคำว่าหมี
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย
อ้าวคิม
ซ้ายพี่ซ้าย
เฮ้ยข้างบน
พี่เห็
Watch out!
นหมู่บ้านไกลหมู่บ้านไกล
โอ้โหโดน2 เม็ด
น็อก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 
พี่อยู่ข้างบน
ไปข้างบนข้างบนหมดยัง
หมดที่เนี้ยหมดที่สองลามหมด
พี่เบิ้มเจ็บ เจ็บมากพี่เบิ้มเจ็บมากเหลือเม็ดเดียว
น็อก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 
เอ้ยโดนลัด
เอ้า
โดนลัดพี่เบิ้ม
ใครมาลัดวะ
เจ็บมากพี่เจ็บมากตัวหนึ่ง
สองคนตัวนี้สองคน
หมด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 
สวยครับ
เดี๋ยวสองคนนี้นี่สองคนอยู่นี่เลยสองคนอยู่นี่เลย
บังอาจบังอาจมาลาดบังอาจมาลาดฉันจะเจอแก๊งพลังหมีแล้วก่อนมึงเจอ
แก๊งพลังหมี <laughs> เอ้ยอะไรวะ
เอาตายวง
อ้าวตายวง
อ้าว
เอ้าไก่แบบงงๆอะครับนอนๆ
สวยครับ
โอ้ไก่แบบงงๆอะ
ไม่ต้องลงมือว่ะคิมเราว่านะ
อืม
อืม
ไก่ตัวที่7วันนี้นะ
<laughs> ใช่ครับ
แต่เปิด stream มา
ใช้อุปกรณ์ช่วยกดหรือเปล่าเปล่าครับใช้นิ้วช่วยกดครับ ใช้นิ้วเล่นครับเล่นนิ้วล้วนนะครับ